สวัสดีครับ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราอยู่กันที่ปราสาทพนมรุ้งนะครับ ขณะนี้เวลา ใกล้ๆจะแปดโมงเช้า เรามาทำอะไรกันเอ่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายงานค่ะ มาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะ
ครับ มีกิจกรรมอะไรครับที่นี่
มีการรำแล้วก็มีผ้าภูอัคนีขายด้วยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้กำลังน่าจะเป็นพิธีบวงสรวงอยู่ข้างบนนะครับ อากาศหนาว
โอมสี
สี่ เมษายนที่อากาศหนาวครับ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระมุนีผู้ทรงตบะเดชอำนาจ คุณอเนกสุนทรากรบวรผล ประสบสิ่งมิ่งมงคลในทุกทิวาราตรีการเทิน ตระสันนิบาต มาปักธูปที่เครื่องสังเวย เป็นตัวแทนของคณะศรัทธาสาธุชนที่ร่วมอยู่ในมณฑลสถาน อีกทั้งขอเรียนเชิญคุณวิชาญสำราญจริง คุณจันทนาปางทอง คุณประภัยภูทัศฝน คุณชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ คุณณพทัศน์ธนเศรษฐิรโชติ คุณเพชรรัตน์ภูมาศนายอำเภอนางรอง คุณศักริน คูณประโคน นายอำเภอเฉลิมพระเกียรติ คุณกังวรินทร์เมืองแก้ว นายอำเภอสตึก
ใครเข้ามา
ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกทุกท่านเลยที่ได้กล่าวนามเรียนเชิญมานะครับ ได้นำธูปปักที่กระถางหน้าสำรับเครื่องบวงสรวงสังเวยนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วมกันถวายเครื่องสังเวยเป็นลำดับการต่อไป
เราจะเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่การรำบวงสรวงศรัทธามหาศิวะกันนะคะ
ทุกท่าน สำรวมจิตพร้อมกายใจในการรำบวงสรวงศรัทธา มหาศิวะนะครับ พนมใจ ถวายเทพถวายธรรม พนมธรรมบังคมพนมผา พนมแถนพนมธาตุทิพย์ศรัทธา พนมรุ้งพนมฟ้าพนมดิน โอมนะมัสสิวายะ โอมนะมัสสิวายะ โอมนะมัสสิวายะ
วงข้าพเจ้าน้อมจิตบวงสรวงบูชา กราบไหว้ สถานทิพย์เทวาลัย พนมรุ้ง องค์อังสมเด็จนเรนทราธิปกรุงกวัด แม่ภูปตินถวายเทพทัต ขยมเตียงลายบวงสรวง ถวายบูชา คุณ พระศิวะเทพผู้ยิ่งใหญ่ เหนือสรรพสิ่งทั้งหลาย ในจักรวาล เหนือสรรพสิ่งทั้งหลาย เอ่ยในจักรวาล เครื่องบูชาประกาศตรุน หอมละมุน ผู้พิษกัญญา สาธุ สาธุ ขออิทธิพลังอำนาจ แห่งองค์เทพพระศิวะ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล ด้วยจิตเจตนาศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ได้มาบวงสรวงครานี้ ขออานิสงส์แห่งคุณความดีช่วยลูกหลานให้มั่งมีสีสุข